สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็อยู่กับ BasSenpai อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับ Fate Series เหมือนเดิมนะคะ วันนี้แปลกหน้าแปลกตานะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยก็มาทำเป็นครั้งแรกนะคะ ก็มาเจอเรื่องยากๆเลยนะคะ ก็คือการพูดถึงประวัตินะคะของสเตโนนะคะ เทพธิดาผู้สมบูรณ์แบบนั่นเอง
頼もしいわ、頼もしいわ。えい。ここかしら。この思い、あなたに届きますように。
สเตโน่นะคะเป็นลูกสาวคนแรกนะคะของพี่น้องกอร์กอนนะคะ เธอเป็นพี่สาวของยูริเอลแล้วก็เมดูซ่ารู้จักเมดูซ่ากันดีเนาะ เธอเกิดมาจากความปรารถนาของมนุษยชาติที่ต้องการเทพในอุดมคติ นั่นก็คือศูนย์รวมของความปรารถนาจากเหล่าชายฉกรรจ์ทำให้ยูริเอลนะคะและสเตโนเป็นเทพธิดาที่แสนจะสมบูรณ์แบบ ผู้ที่ไม่เคยจะแก่ลงเลย แต่สำหรับเมดูซ่านั้นไม่ใช่นะเมดูซ่าเนี่ยมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เธอนั้นเติบโต เมื่อ 14,000 ปีก่อน สเตโนและยูริเอลเนี่ยได้ปรากฏตัวในตอนที่เทพโบราณต่างๆ เช่น 12 เทพแห่งโอลิมปัส ได้ร่วมต่อสู้กันกับเซฟา ยักษ์ผู้ตกมาจากดวงดาว ต่างจากเมดูซ่าที่เกิดมาพร้อมกับความผิดปกติบางอย่าง รวมถึงความอิจฉาของอาเธนา เธอจึงถูกสาปทำให้ศรัทธาของผู้คนที่มีต่อพวกเธอทั้งสามนั้นหายไป และสุดท้ายพวกเธอก็ถูกขับไล่ให้ไปอยู่ที่เกาะไร้รูปร่างในฐานะสัตว์ประหลาดนั่นเอง อาเธนา เรียกสเตโนและยูเรียว่าสัตว์ประหลาด เพราะพวกเธอไม่เคยเติบโตขึ้นเลย แต่ความจริงแล้วพวกเธอคือเทพธิดาที่สมบูรณ์แบบต่างหาก ด้วยความรักที่มีต่อน้องสาวเมดูซ่านั้น พวกเธอจึงอาศัยอยู่ที่เกาะแห่งนี้ต่อไป อาศัยอย่างสงบอยู่เรื่อยมาจนกระทั่งเมดูซ่าเนี่ยได้ต่อสู้กับกลุ่มคนที่หวังจะฆ่าพวกเธอ และจะนำเอายูริเอลและสเตโนกลับไปด้วย เธอจึงเริ่มทำร้ายผู้คนจนตกไปสู่เส้นทางแห่งสัตว์ประหลาด แม้ว่ายูริเอลและสเตโนจะเตือนแล้วว่าห้ามฆ่าคน เมดูซ่ากลับไม่สนใจและดื่มด่ำที่จะฆ่ามนุษย์ไปเรื่อยๆ สุดท้ายเมดูซ่าก็หนีออกมาจากเกาะเพื่อไม่อยากให้พวกพี่ๆของเธอนั้นได้เห็นรูปร่างที่แท้จริงของเธอนั่นก็คือกอร์กอน แต่ยูริเอลและสเตโนก็ตามหาเธอจนเจอ พวกเธอทั้งสองยอมสละชีวิตของตนเองให้แก่เมดูซ่าที่กลายร่างเป็นกอร์กอนแล้ว สเตโนเสียใจมากที่ได้ปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ เธอไม่ได้ขอให้เมดูซ่าปกป้องพวกเธอเลย แต่ขอแค่ให้เมดูซ่านั้นมีความสุขก็พอ ส่วนยูริเอลเนี่ยก็ยอมแพ้ต่อกอร์กอน เพราะว่าน้องสาวของเธอเนี่ยได้กลายร่างเป็นกอร์กอนไปแล้ว พวกเธอก็เลยคิดว่า ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ต่อไป พวกเธอจึงยกชีวิตให้กับกอร์กอน ยูเรลและสเตโน่เนี่ยจับมือกันแน่นเลย ทั้งคู่เนี่ยตกอยู่ในความหวาดกลัว ยูเรลบอกลาน้องสาวของเธอ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีวันเกิดขึ้น เธอเชื่อว่าพวกเธอทั้ง3คนเนี่ยจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก เธอยิ้มและลูบหัวให้กับสัตว์ประหลาดที่กำลังเขมือบพวกเธอทั้งสองอย่างไร้เยื่อใย ต่อมาเพอร์ซิอุสได้ใช้กระจกคิบิซิสสะท้อนฝันร้ายของกอร์กอนกลับไป ฝันร้ายของกอร์กอนก็คือการเห็นช่วงเวลาที่ตัวของเมดูซ่าและพี่ๆของเธอนั้นได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เธอกำลังตกอยู่ในภวังค์แห่งความสุข เพอร์ซิอุสจึงได้โอกาสตัดหัวของเธอเป็นการปิดตำนานปีศาจร้ายกอร์กอนตลอดกาล สเตโนมีหน้าตาที่คล้ายกับยูเอลมาก พวกเธอเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นคู่หูโลลิต้ากอธิกที่เปรียบดังหิมะขาว สเตโนเนี่ยถูกวาดไว้ว่าเป็นเด็กสาวในอุดมคติ เธอแสดงท่าทีที่ดูไร้ความเป็นห่วง หน้าตาเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม น้ำเสียงและคำพูดของเธอทำให้เหล่าชายฉกรรจ์ต่างยอมที่จะปกป้องเธอ ถึงแม้จะต้องเสี่ยงชีวิตก็ตาม สเตโนและยูริเอลต่างก็ชอบมนุษย์ พวกเธอต้อนรับเหล่าคนที่เข้ามาในเกาะอย่างดี ดูแลพวกเขาอย่างดี และเดินทางส่งพวกเขากลับไป แต่ความจริงแล้วยูริเอลและสเตโนต่างเป็นปีศาจตัวน้อยที่แสนน่ารัก สำหรับพวกเธอแล้วมนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่เป็นเพียงของเล่นให้พวกเธอ เธอชอบที่จะจับตาดูความอับอายและการดิ้นรนของมนุษย์ สเตโนเนี่ยชอบแกล้งเมดูซ่าเป็นอย่างมาก แต่ลึกๆแล้วเธอเป็นห่วงเมดูซ่ามาก เธอชอบดูดเลือดของเมดูซ่าเพราะว่ามันหอมหวาน สเตโนกับยูเรลมีบางอย่างที่เชื่อมต่อกันอยู่ เหมือนกับเป็นพลังจิต ทำให้พวกเธอทั้งสองมีร่างกายที่เหมือนกัน และแบ่งปันความรู้สึกต่างๆได้เหมือนกัน รวมถึงบุคลิกของพวกเธอก็เหมือนกันอีกด้วย พวกเธอมักจะพูดว่าเธอเป็นคนคนเดียวกันหรอ ไม่ว่าชายหน้าไหนต่างก็ยอมรับและหลงใหลในตัวของสเตโน แต่ใครก็ตามที่รู้จักเธอมากพอ จะรู้ว่าสเตโนเป็นคนที่ขี้เกียจและไร้ปราณีมาก สเตโนไม่มีความปรารถนาต่อจอกศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าเอาจริงๆ สเตโนเองก็อยากให้พวกเธอทั้งสามเนี่ยได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก เพียงแค่นั้นเอง สเตโนปรากฏตัวครั้งแรกใน Fate Hollow Ataraxias ในเนื้อเรื่องของเมดูซ่าสำหรับในเกม Fate Grand Order เธอปรากฏตัวครั้งแรกในบทเนื้อเรื่อง Septem จักรวรรดิแห่งความบ้าคลั่งอันเป็นนิรันดร์ และซาโลมอนวิหารแห่งกาลเวลาที่ยิ่งใหญ่ ความสามารถเฉพาะคลาส การปกปิดตัวตน Present Concealment A+ ความสามารถในการลบตัวตนออกไปโดยสมบูรณ์ แม้แต่เซอร์แวนที่มีความสามารถในการตรวจจับก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าอยู่ที่ไหน แต่จะถูกสัมผัสได้เมื่อเริ่มทำการโจมตี การต้านเวท Magic Resistant A สามารถยกเลิกเวทระดับ A ลงมาได้ทั้งหมดทำให้เวทมนต์ในปัจจุบันทั้งหมดไร้ผล เสียงเสน่ห์ Aurora Nightingale A เสียงอันไพเราะที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด รวมถึงเป็นสัญลักษณ์ของสายเลือดกษัตริย์ทำหน้าที่เหมือนเป็นมนต์เสน่ห์ที่มีผลต่อเพศตรงข้าม การดูดเลือด Blood Sucking A ความสามารถในการดูดเลือดผู้อื่นเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตนเอง ตามระดับของความสามารถ ยิ่งระดับสูง ความสามารถที่ได้รับหลังจากดูดเลือดยิ่งมากขึ้น ในระดับของสเตโนนั้น บาดแผลของเธอจะถูกรักษา เธอนั้นชอบดูดเลือดของเมดูซ่าเป็นที่สุด มันจึงทำให้ความสามารถในการรักษาเพิ่มมากขึ้นเมื่อเธอดื่มเลือดของน้องสาวเธอ แกนกลางของเทพธิดา Goddess Device Core EX ความสามารถที่เทียบเท่ากับความเป็นเทพ ทั้งยังป้องกันการโจมตีทางจิตใจทั้งหมด แถมยังช่วยคงรูปร่างให้สมบูรณ์แบบตลอดเวลาไม่เปลี่ยนแปลง เช่น ไม่ว่าจะกินเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ความเอาแต่ใจของเทพธิดา Goddess Whim A มันทำให้เธอได้รับความสามารถหลายอย่าง ซึ่งให้ทั้งผลดีและร้ายแบบสุ่ม สมบัติวีรชนที่ครอบครอง
おお、目をつぶしたらごめんなさい。スマイル・オブ・ザ・ステンノ。
Smile of the Stheno ยิ้มแห่งเทพธิดา ประเภทต่อต้านบุคคล ระดับ B ไม่ว่าจะเป็นชายที่มีใจแกร่งกล้าหรือสุภาพบุรุษไร้มนทิน ตราบใดที่พวกเขาเป็นผู้ชาย พวกเขาก็จะกลายเป็นเหยื่อของสเตโนอย่างแน่นอน เสียงกระซิบของเธอนั้นเป็นดั่งยาพิษอันทรงพลัง แววตาอันเหม่อลอยนั้นเป็นดั่งดาบอันแหลมคม และเมื่อขั้นตอนทุกอย่างเสร็จสิ้น สเตโนจะทำมือเป็นรูปหัวใจพร้อมกับโพสท่าน่ารัก แสดงให้เห็นถึงเธอสามารถเอาพิชิตหัวใจของเป้าหมายได้อย่างงดงาม ผู้ชายส่วนมากไม่สามารถต้านทานกระบวนท่าของเธอได้ แต่ถ้ามีครั้งใดที่การโจมตีนี้ไม่สำเร็จ เธอจะแสดงท่าทีที่โกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมาก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประวัติของสเตโนนะคะ วีรชนท่านนี้ ถ้าข้อมูลน้อยไปหรือว่าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรืออยากฟังประวัติของ คนอื่นนะคะ หรือว่าตัวละครตัวอื่นเนี่ยก็สามารถเม้นบอกกันข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับครั้งแรกของดิฉันนะคะ ก็เป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้นะคะ ว่ามีให้ปรับปรุงยังไงหรือว่าแก้ไขยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย